สวัสดีค่ะ UniqueNette นักประชาสัมพันธ์ตัวน้อยนะคะ วันนี้จะมาอ่านประกาศของกรมประชาสัมพันธ์เรื่อง รับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ซึ่งเขาจะเปิดรับสมัครกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อันเนี้ยก็จะมาพูดถึงตำแหน่งที่ พวกเราเนี่ยที่เรียนนิเทศศาสตร์ เรียนสื่อสารมวลชน หรือว่าเรียนจบสื่อการผลิตสื่อต่างๆมานะคะ สามารถไปสมัครได้นะคะ ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษ ตำแหน่งที่สอง นักสื่อสารมวลชนปฏิบัติการด้านทั่วไป ตำแหน่งที่สาม นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านภาษาอังกฤษ ตำแหน่งที่สี่ นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการด้านทั่วไป และอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือนักวิชาการโสตทัศนศึกษาปฏิบัติการนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็น แต่ละตำแหน่งที่พวกที่เรียนสายนิเทศสื่อสารมวลชนนะคะ แล้วก็การผลิตสื่อสามารถไปสมัครได้ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะ กรมประชาสัมพันธ์เขาก็มีรับอีกหลายตำแหน่งเลยนะคะ บางตำแหน่งเนี่ยรับ ปริญญาตรีทุกสาขา ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครที่ยังมีความสนใจอยากจะมาทำงานด้านนี้นะคะ เขาจะเปิดรับสมัครกันในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ